ฟาดเดือดเจนนี่รัชนกช็อก หลังมีคนอ้างเป็นเมียน้อยยิว งานนี้มีร้องไห้ เรียกได้ว่าเป็นกระแสมาอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถอย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคู่รักคนบันเทิงที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้เจนนี่เคยมีการพูดถึงเรื่องสามีเนื้อหอม แต่ล่าสุดเจนนี่ก็ได้เล่าเรื่องที่มีบุคคลปริศนาอ้างว่าเป็นเมียน้อยของสามี กลางไลฟ์สดขณะขายของอยู่ที่ออกอาการหัวร้อนไม่น้อย ทางด้านเจนนี่ได้เล่าว่าบุคคลดังกล่าวโทรหาเธออ้างว่าเป็นเมียน้อยยิว แล้วคนนั้นก็มีการทำเสียงเข้มใส่ด้วย พอเจนนี่ได้ยินก็เลยขึ้นเสียงใส่ก่อนเล่าต่อด้วยว่าพูดมาเลยค่ะ ทนายฟังอยู่เขาจะบันทึกเสียงส่งให้ทนาย ถ้าเป็นเมียน้อยจริงจะฟ้องให้แหลก ฉันเตรียมการมาก ฉันอัดเสียงไว้ก่อนแหละ ทางด้านยิวก็ถามอีกว่าแล้วยังไงต่อ เจนนี่ตอบด้วยน้ำเสียงเดือดๆเลียนแบบตอนที่พูดกับสายที่อ้างว่าเป็นเมียน้อย บอกว่าพูดสิตำรวจรอฟังอยู่ เป็นเมียน้อยเมื่อไหร่พูด ทีนี้คนที่อ้างก็เริ่มมีเสียงสั่นเป็นเมียน้อย แล้วก็วางสายไปในที่สุด แต่พอท้ายคลิปยิวยังมีการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาให้กับเจนนี่ เป็นการง้อพร้อมทั้งบอกด้วยว่ายิวทำให้เจนนี่ร้องไห้ค่ะทุกคน แล้วนางก็ซื้อกระเป๋าให้ค่ะ